มีปัญหาฟอร์มการเล่นในช่วงหลังครับ ทำให้อันดับรูดลงมาแล้วก็ยังไม่ปลอดภัยซะทีเดียวนะครับจาก การเสี่ยงที่จะต้องตกชั้นครับยังต้องเก็บทุกคะแนนถือว่ามีความหมายมากๆครับ
รุ่งเรืองซึ่งมาถึงวันนี้ทางอาร์มี่เองก็มีการ จัดลำดับเมื่อสักครู่เล่นสั้นแล้วไม่ ไม่ work มาดูบอลยาวแถว <laughs> เสาสองมาเลนโดบอลอาครับบอลย้อยๆธนงศักดิ์ตบมาไม่พ้นเรายิงสวนโอ้โหทาตรีสาวมายาวๆห่างตัวไปหน่อยครับก็เลยทำให้คุมทิศทางไม่ได้
นี่วิ่งมา
เปิดของมิก้าชูนนท์ศรีได้เปิดหลายครั้งตรงนี้เข้าโฟกัสแล้วแต่โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหรณชัยบอลตกลงพื้นว่าทำท่าเหมือนจะทันไม่ทันครับกำพลโดนเลยครับ
กริบเลยครับลูกโขกของรณชัยรังสิโย
ทาตรีบอลกระชอกมามีตัวเติมครับมีตัวเติมแล้วก็ <laughs> ยิงไกลตรงนี้ว่า บอลพุ่งหนีเสาสองออกไปนิพนธ์คำทองครับ ก็เก็บสามแต้มในบ้านของตัวเองได้
ชนะสองนัดรวดแล้วนะครับ บี ซี มีสามสิบแปด